โอ้โห Uzi มันทุกเม็ด ท่านแน่ โอ้ย Uzi คลิหัว โอ้ผมรอดได้ไงวะ ข้างหลังตัว เดทเพื่อนครับ สวย โอ้ มันหันมาฟุบลูกซองอ่ะ โอ้โห โอ้โห หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม Cp Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ skin Monster Energy ทางร้านก็มีขายนะครับ ซีซั่นหนึ่งของ Warzone patch ใหม่ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Termcodgame ก็มีบริการเติม Battle Pass ในราคาพิเศษนะครับ ทั้งแบบ Black Sale และ Battle Pass ธรรมดาเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราอยู่กับปืน เอส เอฟ จี กันต่อเลยนะครับ ปืนนี้ปืนนี้นะครับ Uzi ดับเบิลยู เอส พี เก้า นะครับ ภาคใหม่เนี่ยมันมี Uzi สองกระบอกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Uzi ที่ผมรู้สึกว่าเล่นดีเหมือนกันครับ แต่ว่า fire rate เนี่ยช้า แต่ว่าอ่าเป็น Uzi ที่ยิงไกลดีนะครับ Uzi ของ Call of Duty เนี่ยหลายภาคนะ มันเป็นปืนยิงไกลนะครับ ผมก็นั่นแหละ ปืนมันสั้นแต่ว่ายิงไกลดีก็ตามนั้นครับผม ของแต่งที่ผมใช้นะ ผมใช้ Optic เอ็ม เค สาม นะครับ อันนี้ก็เป็น Optic โปรดของภาคใหม่นะครับ มองง่ายมากแล้วก็กระสุน ห้าสิบ นะครับ สต็อกผมใส่เป็นตัว Luckman Havoc ตัวนี้บวก เอ ดี เอส นะครับ แล้วผมผมรู้สึกว่าเดิมๆของ Uzi เนี่ยมันค่อนข้างเล็งช้านะ ก็เลยใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Under Barrel F-Tac เอ็ม เอส พี เก้าสิบแปด อันนี้ทำให้เวลาเราเล็งนะครับ เดินเร็วขึ้น แล้วก็บวก recoil มาด้วยนะครับ บาเรลชิ้นสุดท้ายผมก็ใส่เป็นตัวเพิ่ม recoil นะครับ ตัวแรกเลย อันนี้กิน เอ ดี เอส แต่ว่าผมไม่รู้สึกว่ามันจะหนักสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมมีสต็อกมาช่วยนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกับ ดับเบิลยู เอส พี เก้า หรือว่า Uzi กันต่อเลยนะครับ ไปครับวัยรุ่น museum เราไม่ลง เราลงข้างๆก่อน เฮ้ย Police Police นี่ได้ตัวเดียวแล้วตายแน่นอนนะครับ ตรงนี้ดีกว่า ปิมปิม เฮ้ย เป้าหาย โอ้โห หลายเป้าเกินยิงใครดีวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะยิงใครเลยวะ ฮัลโหล โย่ ตัวแรกไปแล้วครับ ใครปาอะไรมาวะ เฮ้ยเขาอยู่ museum กันวะโอเค เราต้องตามเขาไปเล่นหน่อย ไป ปีนี้หลังแตกป่ะวะ โห ลงยิงเดี๋ยว เฮ้ยร้านเรา ตัวนี้ร้านเรา ยิงเพื่อนก่อน <laughs> นอนยิงไม่มีใครเห็น เฮ้ย ตัวนี้มีเซลล์ จังหวะนี้ดีครับ อุ๊ยข้างบนเยอะไป ได้วะ ได้อยู่แหละ ไป โอ้โห Uzi มันทุกเม็ด ท่านแน่แห่ ตัวนี้มันจะเอาหลังผม เฮ้ย ใครวะ ใครร่อนวะ เอ้า ผมไปโดนตัวบี เจอละ เจอตัวละ ใครยิงกันวะ ตันไป โดน โดนลม เฮ้ย โอ้ย โอ้โห เป้าวะเนี่ย <laughs> หันมาแบบผม ผมจะปาตัวบนตัวล่างเลย เฮ้ย รอดเหรอ อ๋อเฮ้ย ตรงนี้คือบ้านงานหรือเปล่า ทำไมมันเยอะจัง อืม ทำไมตอนแรกมันเยอะ อ๋อ อยู่ข้างล่างกัน อยู่ตรงที่ผมตาย เฮ้ย เอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยว นี่เขาทำอะไรกัน ผมว่าไปตำรวจหมดละ แบบมองไม่เห็นเป้า อยู่บ้านนั้นกันอะ ลงไปมั่วเลยอะสตันเข้ารูพอดี รูก็แย่ ทอมทอม where you go ตรงนี้เหรอ อ๋อ มันวนไปข้างล่าง ปล่อยดีกว่าตัวในบ้านผมไม่อยากหาวะ ผมมาไหลคิวตรงนี้ดีกว่า ข้างหน้าเจอแล้วหนึ่ง โอ้โห โอ้โห <laughs> โดนมาหาแบบโดดมาหายใจใส่ก็ตายแล้วอ่ะปืนเนี้ยแรงที่หายเลย ลูกซองก็จะโหดตลอดกาลครับ เป็นลูกรักของเกมนี้หรือเปล่าไม่รู้ เรียกว่าโหดหรือโกงดีทุกคน ปึ๊บ หลังมอง เฮ้ย ตายได้ไงวะ ตันไปเลย เราเข้าไปมั่ว ปาเบิดไฟด้วย สิบนัดพอ แล้วเพื่อนปาด เอา ผมมาช่วยแล้วเพื่อน แป๊บนึง หลังมา กาชูโฮมิ เฮ้ย มีฟิลเตอร์เหมือนตาบอดเลยทุกคน ปึ๊บไปได้เวลา boost ใครอยู่ข้างบนวะ ไม่เอาเลยอะ โซนตัวบี เอาผมเลย อุ้ยเหี้ยลงมา โดดไหม ตัวนี้เจอแน่นอนครับ ปึ๊บ ไปไหนแล้ววะ โดน เปาะเฮ้ย สตันบูด โอ้โห สตันนี่ละคุณไอ้เหี้ย ชิงดีเหลือเกิน ไม่ไหนแล้ววะ โห ลงไปไม่ได้ อุ้ย เสียงมันทุบอะไรกันวะ ลงไปมั่วเดี๋ยวไปเนี่ย ลองมั่วสักงาน ปึ๊บ เราต้องมั่วสักงานครับผม โอ้โห มันหันมาฟุบลูกซองอ่ะ คือแบบเอาอะไรไปสู้วะ ปืนนี้ เนี่ยเขาบอกเขาปรับลูกซอง ใครมันยิงผมวะ เอาก่อนนะครับ โอ้ โหแทบระเบิด <laughs> ไปไหน เฮ้ยเกาะอย่างเยอะ ข้างหลังมีวะ ดูข้างหลังกัน ใครมาลอยข้างบนวะ ไม่ได้ลอยนี่หว่าวิ่งบนไม้ ข้างหน้าดีกว่า ตาเอ๋ หวานเจี๊ยบช็อตนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมตัวไม่ขึ้นไปวะ แอร์ไทของเพื่อนใช่หรือไม่ โอ้ยวิ่งโคตรเร็วเลย หลังเข้า reloading ข้างล่างมาละ โอ้ผมรอดได้ไงวะ ข้างหลังตัว เดทเพื่อนครับ สวย อันหนึ่งนะเพื่อน เราพยายามอยู่ เราพยายามมาชีวิตรอดอยู่ โอ้โคตรนัว ข้างล่างมาอีก ในน้ำตัวหนึ่ง อันหนึ่งเพื่อน โอ้โห เฮ้ยขวาล่างลานโล่ง ได้ครับมุมนี้ลงมา ตันไว้ก่อน มีคนตามหลังเลยวะ เฮ้ย Uzi คลิกหัว ยิงไกลโคตรดี Uzi หัวลุ่นล้วน ตัวในน้ำทำอะไรวะ ดูกัน โอ้ยมองไม่เห็น โอ้ยมองไม่เห็น <laughs> ภาคนี้มีปืนพกให้ครับในน้ำ ปึ๊บ นี่ข้างหน้าเราไปไหนหรอ
We have the zone. Defend it. Your squad mate's back on station. Good work.
ลงน้ำเหรอ ยากหน่อย บนไหนวะ เอ้า ไปเลยเหรอ ไม่มีแบบแวะเอามาปาดอะไรอย่างงี้เลยเหรอ จี จี สามสิบหกครับผม
Failure ain't fatal.